ทางท่านเจ้าภาพมีความประสงค์ครับจบจากเพลงนี้
ครับ
จะขึ้นมาถ่ายรูปกับไรอัลบนเวทีนะครับ
ยินดีมากๆครับ
เรียนเชิญท่านเจ้าภาพครับเรียนเชิญครับผม
เรียนเชิญท่านเจ้าภาพเลยฮะ
ครับขออนุญาตตรงนี้สักแป๊บนะครับขอเวลาสักครู่นะครับเรียนเชิญท่านเจ้าภาพนะครับขึ้นมาถ่ายรูปนะครับกับศิลปินที่ท่านรักคนนี้ครับ
ครับผม
อะไรครับ เรียกพี่ใหญ่ อะไรนะฮะ เรียกท่านเจ้าภาพครับเรียนเชิญท่านเจ้าภาพแล้วก็ท่านผู้ใหญ่แล้วก็ท่านนายกเมื่อสักครู่นี้ด้วย พูดเลยครับพี่
สะอาดคุณบุญล้ำคำยิ่งยงค่ะ ขอเชิญขึ้นบนเวทีค่ะ
เรียนเชิญคุณสะอาดคุณบุญล้ำนะครับคำยิ่งยงนะครับขึ้นสู่ด้านบนเวที
ครับ
เรียนเชิญครับปรบมือกดดันท่านด้วยครับผม
สวัสดีครับอ๋อเนี่ยเขายืนปรบมืออยู่ข้างๆเลยเมื่อกี้สวัสดีครับ
กับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยกันนะครับแล้วก็จะมาฟังเพลงกันต่อ เดี๋ยวมีอีกครับมีอีกเอาเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญฮะ สวัสดีครับ
เอาเรียนเชิญนะครับมีอีกไหมฮะมีอีกไหมครับเราจะได้ถ่ายรูปด้วยกันครั้งเดียวเลยนะครับ เรียนเชิญครับ ร้าน ข้าวหลามครับร้านข้าวหลาม ไม่ต้องนะไม่เกี่ยวนะ เอาเรียนเชิญครับท่านเจ้าภาพ
เรียนเชิญท่านครับ
คุณสะอาดนะครับ
ครับผม ครับ
ใครเห็นคุณสะอาดช่วยสะกิดคุณสะอาดขึ้นมายืนสะอาดบนเวที
ครับ ครับผม
ตรงเกียรติตรงนี้นิดหนึ่งครับผม เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญด้วย ครับวันนี้ ว่าไงครับคุณและท่าน
รออยู่ฮะรอท่านเจ้าภาพขึ้นมา
ครับผมเรียนเชิญครับ
หรือใครจะสมัครเป็นเจ้าภาพเพิ่มไหมฮะ
เดี๋ยวก็มีครับ เดี๋ยวก็มีคุณร้องดีขนาดนี้เดี๋ยวก็มีเจ้าภาพเพิ่ม
โอ้ยเยี่ยม
ครับ
ครบไหมฮะขาดใครอีกไหมครับ
ยังขาดใครไหมครับ พี่ครับใครนะครับ สาวไทยยวนสาวไทยยวนอ่ะเอาเรียนเชิญครับจะได้มีความสวยงามตะการตาด้านหน้าเวทีนะครับเพราะว่าได้กลุ่มนี้นะครับที่มารำโชว์ครับทำให้ฝนฟ้าไม่ตก
สาวไทยยวนนะจ้าจ้ามา ใช่ครับ
บ้านใครอยากจะแล้งนะครับเรียนเชิญชุดนี้ได้ทั้งชุดเลยนะครับผม โอ้ย
ยืนข้างๆดีกว่า
พี่อย่านั่งเลยครับอย่านั่งเลยครับมัน
ครับ
น้องจะดูไม่ดี เรียนเชิญสวัสดีท่านเจ้าภาพครับท่านเจ้าภาพมาแล้ว
มาเลยฮะ
ท่านเจ้าภาพอยู่ทางซ้าย
ท่านเจ้าภาพสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ทุกท่านส่งเสียงได้นะครับไม่เป็นไรครับถ่ายเราถ่ายรูปไม่เป็นไรครับผม
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณท่านครับ
ปรบมือให้กับท่านเจ้าภาพที่น่ารักแล้วก็พี่ๆนะครับ
ขอบคุณครับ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 ครับ ครับอ่ะจับให้เต็มที่เลยฮะ
<laughs> จับได้กอดได้ใช่ไหมครับ
กอดได้ครับนะ
บีบได้ไหมฮะ
ฮะ
บีบได้ไหม
อย่าถึงขั้นบีบเลยฮะเดี๋ยวหายใจไม่ออก
บีบมือนะครับเพื่อความมั่นใจ
ครับ โอเคนะ
อ๋อ โอเคจ้า
สาวไทยยวน ใช่ย่อยนะ
คืออะไรเนี่ยใช่ย่อยเนี่ยคือแบบเขาสวยหรือว่าอะไร
ฮะ สวยสิสวย
อ๋อสวยใช่ย่อย
แรงดี วิ่งขึ้นเวทีคนแรกเลยโผล่มากอดเราเราก็ใจหวั่นเลย
อ่าฮะ ได้ เอ ทีพวกเนี้ยมากอดครั้งแรกก็ใจหวั่นนี่อยู่ด้วยกันมาตั้งนานไม่เห็นหวั่นใจอะไรบ้างเลย
ฮะเขาอยู่ในใจเราเสมออยู่แล้ว นี่ ต้องไปทางนั้นต้องไปทางนั้น
จ้า
เพราะงั้นเรามาร้องเพลงกันดีกว่า
ครับผม
นะฮะ กับเพลงอะไรสักเพลงหนึ่งอยากตามไปบ้าน
เห็นสาวไทยยวนแล้วอยากจะตามไปบ้าน
อยากตามไป อยากรู้ว่าที่บ้านแรงไหม แดดอ่อนๆตอนเย็นๆฉันก็มาเดินเล่น ดูคนตลาด แม่ยีสายขายหอยแครงหน้าแดงขายข้าวต้มมัด เสื้อผ้าแบรนด์แม่กะดิน หากินมีสารพัดเจอสาวผมดัดช้อนตาส่งยิ้มหัวใจกรุ้มกริ่มสลืมสลือ แก้มแดงมุมแตงเต็มมือ หุ่นระหงสัวทรง ลูกสาวใครหรือสวยหน้าตาหวาน ไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน อกตื่นตื่นยืนใจลอยฉันมือกุมสร้อย ห้อยคอแขวนคอคุณแผน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ ให้เป่าอยู่คนเดียวอะ ช่วยดลจิต การดา ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไป ทำบุญสายสายคงไม่อายพระเนตรท่านมองแต่งงานแล้วต้องสามีสองคนเจอคนงาม3,000ตำบล ก็ไม่งามครึ่งต้องอาบหน้ามนต์งามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบิน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านขอบคุณครับ อกตื่นตื่นยืนใจลอยฉันมือกุมสร้อย ห้อยคอแขวนคอคุณแขน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ ช่วยดลจิต การดา ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไป ทำบุญสายสายคงไม่อายพระเนตรท่านมองแต่งงานแล้วต้องสามที่สองคน เจอคนงาม3,000ตำบล ก็ไม่งามครึ่งเขางามหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบิน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน อะไรคะเนี่ย กล้วยหอม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณกล้วยหอมด้วยนะฮะ
ครับ
อ้าว